สับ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  กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอ่าตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในรายการ ฟูมีสาระนะครับผม โอเคซึ่งผมคิดได้ว่าอ่าผมควรที่จะทำอะไรแบบนี้บ้างนะครับคือแบ่งปันข้อมูลหรือแบ่งปันสิ่งที่ผมพบเจอมาเกี่ยวกับการทำ YouTube นะครับผม โอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำ YouTube ในอ่าแบบมือใหม่นะครับคนที่เพิ่งกำลังตัดสินใจจะทำ YouTube หรือกำลังสงสัยว่าเริ่มทำ YouTube เนี่ยควรจะต้องทำยังไง หรือควรมีอะไรบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับเอาคร่าวๆนะครับเอาแบบที่เราเข้าใจที่ผม เคย บุกตะลุยฝ่าฟันดันเจียนจนเจอของแรเดี๋ยวผมก็เพิ่งพบเจอมานะครับโอเคนะครับมาข้อแรกของเรานะครับผมอ่า ในคนกำลังเริ่มทำ YouTube เนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือ Gmail หรืออีเมลของเรานั่นเองนะครับสำคัญมากนะครับ Gmail หรืออีเมลเนี่ยผมพูดคร่าวๆหรือเราเออ ผมพูดคร่าวๆนะครับเราอ่าเอาไว้ล็อกอิน YouTube นะครับผมใช่ <laughs> เราเราจะต้องเอาอีเมลเนี่ยล็อกอิน YouTube อ่า Google AdSense เพื่อที่เราจะรับเงินจากช่อง YouTube เนี่ยมันสำคัญมาก Gmail นะแล้วก็ถ้าใครกลัวลืมก็สามารถจดไว้สมัครเราก็จดไว้นะครับผม โอเคครับพอเรามี Gmail แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องมีแอป YouTube ใช่นะครับแล้วเรามีแอป YouTube อย่างแน่นอนแล้วทุกคนก็ต้อง ลงทะเบียน YouTube ด้วยนะครับผมลงทะเบียน YouTube ง่ายๆครับอ่าก็เข้าไปแล้วก็ไอ้เพิ่มบัญชีของเราอะไรประมาณนี้ง่ายๆแค่นิดเดียวนะครับผม โอเคพอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จก็จบไปแล้วหนึ่งขั้นตอนง่ายมากนะครับเพียงแค่เรามี Gmail แล้วก็ไปอ่าสมัคร YouTube นะครับไม่ไม่ใช่สมัครแบบอ่า Premium Platinum อะไรนะไม่ไม่ใช่นะสมัครล็อกอินบัญชีนะครับผม ผมว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วมาถึงข้อที่สองก็คืออุปกรณ์ คนทำ YouTube เนี่ย อ่าบางคนเริ่มทำก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย YouTube ทำ YouTube เห็นช่องอื่นๆเขาทำเขาแบบมีกล้องดีๆมีแบบ ไอ้กล้องแบบเป็นหมื่นกล้องโกโปรเป็นสองสามหมื่น อะไรประมาณนี้ไม่ไม่จำเป็นครับผม ผมบอกเลยว่ากล้องแพงๆอ่ะไม่จำเป็นเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้กล้องอ่าโน้ตบุ๊กผมอยู่กล้องติดกับเครื่องนะครับผมซึ่งเรามีแค่มือถือนะครับแล้วก็โหลดแอปอ่าตัดต่อวิดีโอมาโอ้โหเยอะแยะมากใน Google Play Store นะครับแค่นั้นนะครับมือถือนี่เราก็สามารถมีกล้องใช่ไหมถ้ามือถือไม่มีกล้องนี่ทำไม่ได้นะครับต้องมือถือต้องมีกล้องด้วยนะครับผม มือถือนี่ก็ขอเป็นแบบดีหน่อยนึงแล้วกันนะครับผมผมว่าทุกคนก็ใช้รุ่นรุ่นใหม่แล้วแหละ นะ อันนี้ข้อสองนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆ เพียงแค่เพื่อนมีมือถือเราสามารถอัดคลิปแล้วก็ แอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอมีเยอะแยะมากนะครับ ลองโหลดมาแล้วก็ลองมาตัด แล้วก็ ตัดเสร็จก็เอาไปอัปโหลดใน YouTube ของเราที่เราสร้างไว้ในในข้อแรกที่ผมพูดไป เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะครับผมสองข้อแล้ว ข้อที่สามคือ กำลังเริ่มทำ YouTube คนที่เพิ่งคิดจะเริ่มทำควรจะทำแนวไหนดีนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับผม ควรจะทำแนวไหนดี ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างมีสิ่งที่จะอยากทำซึ่งอาจจะเหมือนกันหรืออาจจะไม่เหมือนกัน นะครับผม บางคนอาจ เก่งเรื่อง ทำกับข้าว ผมอันนี้ยกสมมุตินะครับ อ่าบางคนเก่งทำกับข้าว แต่ไปเจอช่อง แต่ไปดันไปดู YouTube ช่องอื่นเขาทำเอออย่างเช่นเขายกตัวอย่างเลยดีกว่าเขาอ่าเป็นพวกหาข้อมูล หาข้อมูล เป็นพวกอ่า บรรยาย เออ แต่ตัวเราอ่ะถนัดทำกับข้าว แล้วเราเห็นช่อง เอ้ยทำไมเขาเล่าเรื่อง เออ พวกบรรยายพวกเล่าเรื่องทำไมเขายอดวิวซับดีจังเลย เราทำบ้างดีกว่า สรุปว่าเราไปทำมันไม่ใช่ตัวเรา แล้วเราก็จะทำมันไม่ดี นะครับผม อย่างเช่น อ่า ใครที่ทำกับข้าวแบบ เอ้ย ชอบทำกับข้าว สิ่งที่เราชอบคือเออทำกับข้าวนะ อ่า แล้วก็เอาทำกับข้าวไว้ในหัวก่อน แล้วลองมาเราชอบทำอะไร อ่า ไปเที่ยว เออ แล้วก็ได้ครับ นั่นแหละทำกับข้าวเราก็อัดคลิปเวลาทำอ่า ส่วนผสมมีตรงนี้นะครับ อันนี้งี้งี้ผัดกี่ชั่วโมงต้มปรุงรสคงคงเข้ากันแล้วก็ซีเบิง นี่นะครับผมแค่นี้เองเราอย่าเลือกทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับใน YouTube เอ่อ ผมอันนี้อันนี้ผมแนะนำนะครับผมเราอย่าเลือกทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ เราชอบเราถึงจะทำสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเนี่ยเราทำมันเราจะไม่เบื่อนะครับผมเราจะไม่เบื่อมันเลยเราจะทำมันไปเรื่อยๆนะครับผม อ่านี่คือข้อที่สามคือ คอนเทนต์ที่เราจะทำหรือสิ่งที่เราจะทำ นะครับ ช่อง YouTube ของเรานี่จะเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอย่างเช่นช่องผมแน่นอนครับ ช่อง ช่องผมนี่มั่วมารุมตุ้มปุ้ยมาก <laughs> โอ้ยอย่าบอกให้รู้ว่าช่องผมนี่โคตรมั่วนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประสบเจอมานะครับ เราควรที่จะทำช่องเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผม อ่า อย่างอ่าอย่างเช่น ชอบทำอาหารอย่างนี้ก็ได้เราก็ชอบไปชอบอ่าทำสิ่งที่เราชอบนะครับ เอาง่ายๆเลย อย่าไปทำตามคนอื่นนะครับ ในเมื่อถ้าคนอื่นเขาเห็นเห็นยอดวิวยอดซับเขาเยอะ แต่เราไม่ชอบเราก็อย่าไปฝืนทำตามเขา นะครับผม และข้อสี่คือ character นะครับ คือ การเป็นตัวเอง นะครับผมอันอันอันนี้ผมอยากแนะนำ นะครับผมการเป็นตัวเองนะครับเอกลักษณ์ character ตัวเองอ่าชื่อช่อง นะครับผมชื่อช่องนี้ควรที่จะเป็นอ่าแบบ เขาพูดถึงHuwFuก็ต้องจำเราได้อะไรประมาณนั้นเหมือนพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์นี้ยกตัวอย่างช่องเกมเหมือนพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์คนก็นึกถึง พูดถึงพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์คนก็นึกถึงอ่าผู้ชายใส่หน้ากาก hood แดงเสื้อกันหนาวแดงใส่หน้ากากอ่าเห็นไหมครับ เอออย่างเช่นอ่าพูดถึงอ่า ยังไงอ่ะ อ่ายูไดนัก cast เกมอีกเหมือนกันก็เป็นพวกที่แบบ อ่าเป็น character ที่แบบอวดอวดแบบ กวนกวนหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้เราควรที่จะสร้าง character เป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับผมเราไม่ควรไปก๊อปเหมือนพวก อ่าอันนี้ไม่ได้ว่านะอันอันนี้ผมเห็นในอ่าใน Facebook นะครับพวก live stream พวก stream เกมเนี้ยเขาจะ ช่วงนี้แบบแพร่หลายมากแบบ character แบบ character มาลี เอออย่างเงี้ยมันมันแพร่ระบาดในใน Facebook มากแล้วก็ด่ากันไอไอ ไอเหี้ยไอสัตว์ไอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูก็เข้าไปด่าสตรีมเมอร์แล้วสตรีมเมอร์ก็ด่าคนดูกลับอะไรอะไรอย่างงี้ผมผมแบบผมผมไม่สนับสนุนนะครับผม
เหมือนหล่อไอ้เวร
เราควรถ้าใครจะไปสายเกมนะเราควรที่จะมีอ่าไอดอลเรา ไอ แบบ ตัวอย่างดีมีเยอะมันไม่ทำกันนะครับโอ้ยหรือว่ามันมันก็มันก็แน่นอนนะครับเพราะเพราะว่าอ่า การ stream สายเกมแบบนี้คนดูเยอะนะครับผมคนก็เข้าไปสนใจเยอะคนเขาเข้าไปด่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม <laughs> โอเคเรา อันนี้ข้อไหนแล้วข้อสามข้อสี่จำไม่ได้แล้วครับ เอาเป็นข้อสุดท้ายแล้วกัน ความขยันในการลงคลิปนะครับผม เราจะ ตั้งกฎกับตัวเราเองว่าเราจะลงวันไหน นะครับผม เราจะลงวันไหนนะครับโอเคเราควรจะตั้งตั้งเป้าหมายนะครับผมว่า จันทร์ถึง จันทร์ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเราจะลง วันไหนบ้างคลิปเราเนี่ยจะต้องลงวันไหนลงเวลาไหนนะครับให้มันเป็นเวลาให้มันเป็นกิจลักษณะนะครับผมอย่างยกตัวอย่างเช่นเจ็ดวันนี้เราลงวันเว้นวันก็ได้นะครับผมวันเว้นวัน จันทร์พุธ ศุกร์ อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์จันทร์อย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือถ้าใครแบบไม่มีเวลาจริงๆแต่อยากทำ ขออ่าอย่างน้อยก็อาทิตย์ละสองคลิปเป็นอย่างน้อยนะครับผมเพื่อจะให้เราแบบ ไอ้นี้หน่อยนะครับให้คนมาแบบมามาผ่านๆเราก็ยังดีนะครับผม ถ้าใครสามารถทำแบบทุกวันเลยได้ยิ่งดีนะครับช่วยเพิ่มโอกาส คนที่จะมาเห็นคลิปเราได้มากขึ้นสักวันหนึ่งก็ยังดีนะครับผม โอเควันนี้มีสาระประมาณนิดหรือประมาณน้อยก็ยังดีนะครับขอให้ทุกคนอ่า คนที่เริ่มทำ YouTube เนี่ยขอให้ทุกคนแบบผ่านกฎหรือแบบ สมหวังในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปท้อไม่ต้องไปถอยนะครับเราเราทำสิ่งที่เรารัก แล้วความรักนั้นมันก็จะกลับคืนมาสู่ตัวเรานะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดี Have fun very good จุกรูเออแล้วใครมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยหรือถ้าใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ล่างคลิปได้แต่ขออย่างหนึ่งห้ามฝากช่องนะครับผมไม่ดีนิสัยไม่ดีคนฝากช่องนะครับโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกัน